สวัสดีค่ะ เพื่อนๆบน YouTube ของหวานทุกท่านนะคะ คืนนี้ดูตอนที่ 37 กันแล้วทุกคนเนาะโอ้โห พรุ่งนี้จะจบแล้วอ่ะ แล้วเราจะดูอะไรกันดีคะเนี่ย วันนี้นะคะได้เห็นเหล่าห่วงด้วยเหล่าห่วงออกมาทีไรอ่ะ น้ำตาเอ่อทุกทีเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะซาบซึ้งกับบทของเหล่าห่วงมากๆเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ายิ่งตอนท่านหลี่ฉุนกังต้องจากไปอีกก็คงเศร้าสุดๆนะคะ แต่จากที่ดูในตอนที่ 37 แล้ว เอ๊ะ ตกลงท่านหลี่ฉุนกังจะจากไปไหมอ่ะ เพราะว่าท่านก็ผ่านกวางหลิงแล้วนะ แล้วทำไมไม่เห็นมีริมแม่น้ำเลย เพราะว่าท่านจะต้องเสียที่ริมแม่น้ำกวางหลิงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหลุมศพของแม่นางเสื้อคลุมเขียวอยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองค่ะ คือท่านหลี่ฉุนกังโรแมนติกมากเลยนะคะ ตอนท่านแบบว่าตัดสินใจสละสังขารก็คือนั่นแหละ ก็ตรงหลุมศพของแม่นางเสื้อคลุมเขียวนะคะ แต่ว่าคืนนี้ที่ดูไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีแม้แต่แม่น้ำมีแต่ทหารเนาะ มาเรียงประนาน เรียงเป็นแถวอยู่นะคะ ไอ้ทหารของเจ้าอี้อ่ะ แล้วก็ท่านหลี่ฉุนกังก็เรียกนะคะ ยืมกระบี่ทหารที่อยู่ด้านข้างมาแล้วก็ฟันฉุบ เราก็จะเห็นแต่ซากศพเต็มไปหมดเลย แต่เราก็จะไม่เห็นท่านหลี่ฉุนกังแล้วนะคะ คือก็คงกลับเข้าไปในรถม้าเนาะก็ต้องรอดูตอนที่ 38 ว่าจะอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พวกเราจะเห็นแล้วว่า โอ้โห แต่ละคนโดยเฉพาะบรรดาผู้อาวุโสนะคะ ในเรื่องอ่ะล้วนแต่แสดงดีทุกคนเลยค่ะ จริงๆหวานยังไม่ได้พูดถึงคุณปู่เหวยเลยนะคะ <laughs> คุณปู่เหวยก็แสดงฝีมือตลอดการเดินทางเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันนะคะ ไม่ลืมปู่ค่ะ รอก่อนนะคะ ปู่เหวย แล้วการกระทำของทุกๆฝ่ายนะ เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเราไม่ยึดติดว่าฉู่เฟิงเหนียนเป็นพระเอกอะ่ะ เราก็จะมองเห็นว่าทุกคนต่างก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น แม้แต่ฉู่เฟิงเหนียนก็ยังทำเพื่อตัวเขาเองทำเพื่อเป่ยเหลียง แล้วก็ทำเพื่อคนที่เขารักนะคะ ก็เหมือนกับไอ้พวกคนตระกูลเจ้าทั้งหลาย เขาก็ทำเพื่อที่จะค้ำจุนราชวงศ์ของเขาว่ายังไงก็ตามหลี่หยางต้องมีคน ตระกูลเจ้าเป็นผู้ที่ปกครองอยู่อะไรอย่างเนี้ยนะคะ คือต่างคนต่างฝ่ายก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแม้กระทั่งฉู่เสี่ยวนะคะ เอาละค่ะ ส่วนทางตระกูลเจ้าพวกเราก็รู้แล้วว่าขอแค่หลี่หยางเป็นของตระกูลเจ้านะพวกนั้นเขาก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ สำหรับท่านหลี่ฉุนกังกับท่านหวังเซียนจือเนี่ยเป็นคนที่น่านับถือมากๆเลยนะคะ เวลาที่เขาสนทนากันต่างคนต่างก็ มีความให้เกียรติแล้วก็มีความนับถือซึ่งกันและกันนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าอย่างหวังเซียนจือเขารู้อ่ะ คือเขาเป็นคนหยิ่งมากนะคะ เห็นเขาไหมคะ ยกเว้นนะคะ อยู่ต่อหน้าหลี่ฉุนกังเท่านั้นที่หวังเซียนจือจะแบบ <laughs> เห็นแก่หน้าจริงๆค่ะ เรียกว่าเห็นแก่หน้านะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนมั่นใจมากว่าเขาเนี่ยแหละเก่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขารู้ว่าเขาเก่งเนี่ย แต่เขาก็ไม่ยอมรับตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เขาก็ยังพูดเสมอว่าเขาอะคือที่สอง คือยังไงก็ต้องเว้นว่างเอาไว้อย่างนั้นแหละนะคะ เพื่อให้เกียรติหลี่ฉุนกังค่ะ ซึ่งก็โอ้ หาได้ยากมากๆนะคะ แล้วก็คนแบบท่านหลี่ฉุนกังเนี่ย ในนิยายต้นฉบับนะคะ ท่านหลี่ฉุนกังเนี่ยพ่ายแพ้ทั้งหมด 5 ครั้งในชีวิตของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เก่งที่สุดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีฝีมือมากที่สุดนะคะ แต่เป็นคนที่มีคนที่นับถือมากที่สุดต่างหาก เพราะว่าท่านหลี่ฉุนกังไม่ได้เก่งที่สุด แต่ไอ้ตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะใครต่อใครเขาก็เว้นเอาไว้ให้ท่านค่ะ มันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ นิยายเขา เขียนดีอ่ะ เขียนดี เอาละค่ะ เข้าค่ะ <laughs> episode นี้หวานมาทำไม มาพูดถึงตัวละครหนิงเอ้อเหมยนะคะ ตัวละครตัวนี้ในตอนแรกพวกเราเห็นกันแล้วว่าเขาไม่ชอบฉูเฟิงเนียนเลย เขาสนับสนุนหวงหม่านเอ๋อหรือว่าฉูหลงเซียงน้องชายของฉูเฟิงเนียนต่างหากล่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นข่าวลือของฉูเฟิงเนียนนี่เป็นแบบฉาวโฉ่นะคะ <laughs> ก็เลยไม่อยากจะให้ขึ้นครองเป่ยเหลียงค่ะ แต่ว่านะคะ อันนี้ก็เป็นหมากเหมือนกันของฉูเซียว คือเขาก็ดูแล้วล่ะ แล้วเขาก็เป็นคนจัดให้หนิงเอ้อเหมยเนี่ยเป็นผู้ที่นำกองทัพอักษรเฟิงนะคะ มาคอยเป็นผู้อารักขาฉูเฟิงเนียนในการเดินทาง ท่องยุทธภพในครั้งที่สองของฉูเฟิงเนียนนี้ ซึ่งในตอนแรกที่หนิงเอ้อเหมยเขายอมไปโดยดีก็เพราะว่า ฉูเฟิงเหนียนต้องการจะไปหยุดเยี่ยมน้องชายที่หลงหูซานด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องชายของฉูเฟิงเหนียนเป็นคนที่หนิงเอ้อเหมยให้ความเคารพแล้วก็ภักดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกก็คือหนิงเอ้อเหมยก็เลยว่า เดี๋ยวถ้าถึงหลงหูซานแล้วก็จะอยู่ที่นั่นเลย อยู่คอยรับใช้ฉูหลงเซียงนะคะ ไม่ติดตามฉูเฟิงเหนียนละ ก็คือทิ้งไปเลยนะคะ ซึ่งฉูเฟิงเหนียนเองก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ยินดีซะอีกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากโอ้โหเสี่ยงความเป็นความตายมาด้วยกัน โดยเฉพาะไอ้ศึกที่บึงอ้อนะคะ หรือว่าบึงต้นกกตรงนั้นน่ะ โอ้โหกองทัพอักษรเฟิงก็ ตายบาดเจ็บกันเพียบเลยนะคะ ก็เลยแบบเห็นถึงเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาด้วยกันค่ะ เขาก็เลยไม่ไปละ ก็เลยเกิดความเคารพรักนะคะ ก็คือให้ใจกับฉูเฟิงเนียน บุคคลที่ไม่ได้เป็นเหมือนข่าวลือฉาวโฉ่ในตอนแรกนะคะ แล้วหนิงเอ้อเหมยก็คอยแต่ติดตามฉูเฟิงเนียนแบบนี้แหละค่ะ แล้วจุดจบของหนิงเอ้อเหมยจะเป็นอย่างไรนะ ก่อนที่หวานจะบอกนะคะ ก่อนจะเฉลยเนี่ย เรามารู้จักเขากันสักนิดนะคะ หนิงเอ้อเหมยเนี่ย เขาจะมีอาวุธประจำตัวเรียกว่าง้าวเหล็กค่ะ ซึ่งหนักประมาณ 75 กิโลกรัมนะคะ โอ้ยยกไม่ขึ้นค่ะ เป็นแม่ทัพคนเดียวของหลี่หยางเลยนะคะ สังกัดเป่ยเหลียงที่ถือง้าวค่ะ เขาเป็นเด็กกำพร้านะคะ เป็นลูกชายของนายพลหวังเจี้ยนของเป่ยเหลียง แล้วก็สืบต่อเสื้อคลุมแม่ทัพมาจากพ่อของเขาค่ะ ก็คือเป็นทายาทสายตรงนะคะ สวมเสื้อคลุมของพ่อเขาเป็นแม่ทัพต่อมาเลยค่ะ หนิงเอ้อเหมยก็คือผู้ที่มียศต่ำสุดในบรรดาแม่ทัพทั้งหมดที่อยู่ใน เป่ยเหลียงนะคะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่เพราะว่าฝีมือทางการทหารเขาน้อยที่สุดเขาถึงได้ยศต่ำสุดนะ เพียงแต่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบก่อเรื่องสร้างปัญหานะคะ แทบจะตลอดเวลา เพราะฉะนั้นยศค่ะก็เลยไม่ขึ้นเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยเป็นแม่ทัพที่มียศต่ำที่สุดนะคะ ทีนี้อย่างไอ้ง้าวในมือของหนิงเอ้อเหมยเนี่ยหนักตั้ง 75 กิโลกรัมเนี่ยหากเป็นคนธรรมดาก็ยังไม่แน่ว่าจะสามารถยกมันขึ้นได้นะคะ นับประสาอะไรก็จะนำไปใช้ฆ่าศัตรูเนาะอย่างพวกเราอะแต่โอ้โหหนิงเอ้อเหมยคือถือแบบพิ้วๆเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ความโชคดีของหนิงเอ้อเหมยก็คือเทพกระบี่หลี่ฉุนกังเนี่ยก็ยังสั่งสอนนะคะ คือแนะนำเคล็ดวิชาศิลปะป้องกันตัว แล้วก็การต่อสู้ให้กับหนิงเอ้อเหมยด้วย ซึ่งฉากนี้พวกเราเห็นไปแล้วนะคะ ซึ่งท่านหลี่ฉุนกังก็สอนแล้วก็แนะนำทั้งหนิงเอ้อเหมยแล้วก็ทั้งชิงเหนียวเลยค่ะและในอนาคตนะคะ ฉูเฟิงเหนียนก็เช่นกันในการเดินทางไอ้ท่องยุทธภพครั้งที่2ของเขานะคะ ก็คือหนิงเอ้อเหมยเนี่ยก็ได้ติดตามไปเป่ยหมังด้วยค่ะ และในตอนช่วงท้ายๆของเรื่องนะคะ ช่วงตั้งแต่กลางๆไปจนถึงท้ายๆเนี่ย ก็ด้วยความที่แบบถึงแม้ว่าฉูเซียวนะคะ ท่านจะจากไปแล้วก็คือตายไปแล้ว แต่ว่าความฉลาดของฉูเซียวที่ปูทางไว้ให้ลูกชายเนี่ยก็คือแม่นมากค่ะ เพราะต่อมานะคะ เมื่อหลังจากที่เฉินจือเป้าแยกตัวจากเป่ยเหลียงเนี่ย แม่ทัพของเป่ยเหลียงนะคะ ซื่อสัตย์ต่อเฉินจือเป้า2คน แล้วก็เลยยังเหลืออีก2คนนะคะ ที่อยู่กับฉูเฟิงเหนียน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหนิงเอ้อเหมยนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นตัวละครนะคะที่คอยติดตามฉูเฟิงเหนียนเป็นเหมือนแม่ทัพคู่ใจคู่หูเลยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆค่ะ รอดตลอดเรื่องนะคะ เบาใจได้นะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ สำหรับท่านที่ คอมเมนต์มาว่าอยากรู้เรื่องราวของหนิงเอ้อเหมยก็มีเรื่องราวมาฝากแล้วนะคะ ไม่ต้องถามเรื่องคู่นะคะ เพราะว่าหนิงเอ้อเหมยในนิยายต้นฉบับก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องคู่ครองเช่นเดียวกันค่ะ สงสัยคือพระเอกกวาดไปเรียบแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีเผื่อแผ่คนอื่นเลยค่ะ ก็นี่ก็คือทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ เราจะเล่าเรียงนะคะ ยังไงให้ทุกท่านที่สนใจอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายต้นฉบับของเรื่องไอ้ดาบพิฆาตกลางหิมะได้ครบอะค่ะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าหวานพูดถึงคนอื่นต่อไปเนี่ย ก็จะไม่มีภาพขึ้นมาในหัวของทุกท่านแล้ว เพราะว่ามันบางตัวละครมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็จะพยายามทำเป็นแผนภาพแล้วกันเนาะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีรูปภาพก็อาจจะเป็นชื่อคนไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ช่วยเรื่องความจำแล้วก็ความเข้าใจ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยว่ากันละกันค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ มีคำแนะนำอะไรใส่ไว้ในคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ